พอฟุกลอยชาติ อันติเอามันเชื่อกู
I have the spike.
ยูแคนยูแคน
One enemy remaining.
เออเออมาดิ เออ ต่อไปเข้าในบี สวยปืนแม่งโคตรจังไร ซีทีซีที
One enemy remaining. One enemy remaining.
กูไม่เห็นใครเลย
แดดเข้ามาเต็มเลยเอ
แต่มีตัวหนึ่งมาเดินไปไหนวะเดินไปน้ำเลยนี่วะ
One enemy remaining.
เฮ้ย
เอาออกไมเวนี่ไงกันเอาออกไมเว
เฮ้ยไอ้จัดคนล่าง เอ๊
สวย
เอสองตัวเอสองตัว เอหมด
One enemy
Thank you.
เอ้าทำไมไม่อยู่กูนี่หว่า
A.
โอเมนอยู่ในซ้ายนะเว้ยมันเกียร์ชาติ
One enemy remaining. Last player standing.
โอ้โหมึงดูมันยิงนี่
ตัวนัดเดียว
One enemy
เป็นอีกหลัก
Thirty seconds left.
หายแล้วโอ้โห
ตายมีอีกตัวมีอีกตัวตัวอะไรวะเนี่ย
One enemy remaining.
เพื่อยิงไม่โดน
One down. Cutting their vision. One enemy remaining.
เสียงในพีดีมีตัวหนึง
เฮ้ยสวย
ตายตายตาย
ด้านขวา
ตัวหนึ่งมาเก็ตมีฟินิกอะสวย
ไประเบิด
หลังดันหลังดัน
หลังดันได้ปะ
One enemy.
ดูดิทะลุควัน
Spike
แบ็คไซด์แบ็คไซด์
ร้อยเจ็ดร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบเจ็ด
One enemy remaining.
ร้อยสิบเจ็ด สวย
โอ้โห
กูมอเล่นะไปแล้ว
เลยเฮียน้องกูแม่งไม่เจอควาย
สวยชาติตัวนี้ถอยไปละน้องกี่ตัวเตอร์
สองมาที่กูเห็นนะนั่นแหละไอ้สองตัว
Get out of my way.
จอห์นเมก
เจ็บมันไม่
เฮ้ยเสียงบีเมนวะ มีแดดหนีป่าวะนะ
Enemy remaining.
เอาให้หมดเลยแล้ว
มีตัวมีตัวมีตัวชาติมีตัวข้างในนั่นแหละ
เออเอสไป
เออ
เกมรับค่าเดี๋ยวออกไปตั้งคิวกันเลย
เอ้า
One enemy
ไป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 
เสียตังค์เท่าไหร่
One enemy remaining.
เอาเอาไอ้สัตว์ จะเห็น
นี่นี่ล่อนี่แฟนมันนี่แฟนมัน สวย
One
เจ็ดเจ็ดแดนไปซ้ายเจ็ดแดนไปซ้าย
โดดลงโดดลง
เฮ้ย ไอ้เหี้ย มิดตัวหนึ่ง
Planted. Last player standing. One enemy remaining.
เฮ้ย
สวย
โคตรแบก
เอาอะครับ
เฉย